บ่ออก
จ้า
มาในงวดตัวมามาออกแหมที่ว่าหนึ่งหนึ่งหกแหม
จ้า
บ่ตาม
อ๋ออ๋อหนึ่งหนึ่งหกกัน
ครับบ่ผมผมบ่ตาม
ป้ามันเป็นแต่ซ้ำใจแท้
เป็นตาซ้ำใจอยู่
มันจัง มันเป็นหยังคือมาออกน้ำก้น
เพราะว่ามันน่ะสิเหมารถบ่ทันมั้ง
อ๋อ
เหมารถมาบ่ทัน
แม่
ตกเที่ยว อืม
โอ้ยเจ้าก็เล่นมุกคักเนาะ
เที่ยว
ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเลขออกน้ำก้น
ต้องต้องแบบ เออต้อง เหมือนกับว่าต้องหารถมาแหมมัน
เมารถมา
อื
หารถมาบ่ได้
อืม
ม
มาเอาออกน้ำกลนสินะ
เป็นแต่เจ็บใจเนาะเนาะเลขสามตัวเลยมันบ่หนึ่งหนึ่งหก
ก็จะเจ็บใจอยู่ครับ
ป้าดซื้อตั้งหลายงวดบ่ออกกัน
มันมันมาน้ำก้นติ
มาน้ำกลนครับ
เอางวดเบิ่งหันซื้อหยังครับ
งวดว่าหันซื้อ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์อืมมันสิบ่มาน้ำก้นบ่
อืม มันเหมารถได้ไปบัดนี้
มันมา
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด มาออกหกศูนย์เนาะ
อืมซื้อเจ็ดศูนย์มาออก
อืม
แต่ว่าดวงดวงสุยเอ้ย
หกศูนย์ อ๋อดวงซุย
ดวงสุยดวงบ่ได้ดอก
จ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอาคันฮู้ว่าดวงบ่ได้บ่ต้องซื้อบัดนี้
บ่ได้บ่ได้ ต้องต้องเฮ็ดงาน
เอามาเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี บัดนี้
ต้องเฮ็ดงาน
แสดงว่าดวงเจ้านี่บ่ให้ซื้อ
แมน
เจ้าต้องบอกคนตะบัดนี้
ทำงาน
ดวงดวง
อืม
แต่ว่าแต่ว่าดวงน่ะดวงดวงสิไปอยู่กับรถ
ดวงลงทุน
ค่ะรถเป็น
อืม
ดวงดวงไปอยู่กับรถจังสมมุติว่า
หยัง
เอาจังไหนวางสั่น
สมมุติว่าซื้อซื้อซื้อรถมาสิซื้อเลขกุญแจสิก็ได้อยู่
อื
บาดนี้หมู่ก็เลยบอกว่าเจ้าก็ไปออกรถตัวเจ้า
ม
<laughs> สิให้คอยซื้อรถบัดปีบัดศาสตร์อยู่ครับว่า
เสียเงินใส่แมันบ่
แม่นอยู่
บางครั้งเฮาฝันเกี่ยวนี่มาออกบ่รถนะ
ฝันเกี่ยวเที่ยหนึ่งเที่ยหนึ่ง เที่ยหนึ่งฝันว่าหัดให้ลูกมันเลยไหลไหลไหลแล้วลูกสาวเป็นคนเหยียบเบรก
จ้าจ้า จ้า
อืมครับ
ก็เลยซื้อแค่ ตัวละเจ็ดสิบเนาะ
อ
เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ
ืม ก็ออกมันบ่น่ะสิน
กับกับกับห้าสิบคูณห้าสิบ
วันนั้นมันออกไอ้เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเตะ
อืม
เออเจ็ดแปดเจ็ดละทะเบียนรถ
เจ้า เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งซื้อเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบเจ้าหนึ่งซื้อห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม
แหละ สองตัว
อืม
<laughs> วันนี้วันนี้ลูกสาวไปออกมอไซค์มา
ค่ะ
ก็ซื้อซื้อเลยมันเป็นมันเป็น มันเป็นกุญแจรีโมท
ค่ะ
ก็ไปซื้องวดมันออกสี่สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
อืม
สามตัว
ได้ได้ห้าหมื่นกว่าบาทเนาะงวดนั้น
เขาสามตัวเลยแม่นบ่ครับ
ออกสามตัวเลยสี่ศูนย์ห้าแล้วก็
อืม
จำได้ว่าสี่ศูนย์ห้าของ
จำได้
จำได้วันที่สิบหกกรกฎาคมปี
ที่ ปีพุ่นที่ที่น้องต้าไหมคุณลุงของ
อืม จำได้จำได้
เลยว่า
ของน้องต้าอืม
แสดงว่าดวงนี่ไปอยู่กับรถมักมักมักมิโศกอยู่กับรถ
อื
แล้วแล้วเวลาสีได้นี่
ม
จะมีผู้หญิงผิวขาวเหลืองมา
อืม
จ้า
ขายเหล็ก
อ๋อ
อ๋อสิ
ผิวผิวคล้ำนี่บ่ได้เลยแต่ว่า
โอ้เจ้าก็ซื้อเลขนี่เลือกคนขายพร้อม
สมสมมติว่า มีมีฝันมาฝันใดจังซี่ ก็มีผู้หญิงผิวขาวเหลืองมาขายจังซี่ซื้อนำน่ะมักสิถูก
อืมซั่นน่ะคนดำมาขายเจ้าไล่หนีอย่างเดียวตัวนี้
ย่างหนี
อืม
<laughs> บ่กล้าไล่ตัวเองต้องเดินหนีอย่าง
อืม
เคยคิดบ่ว่า
หนีเลย
หมอดูเพิ่นทัก
มันออกน้ำก้นนี่มันมันออกน้ำก้นนี่คิดว่าสิเอาของงวดที่ผ่านมาเนี่ยมาลงทุนงวดนี้คิดบ่เคยคิดบ่ครับ
เคยเคยคิดอยู่ครับ แต่ก็บ่ค่อยตามดอก เพราะว่าเพราะว่ามันมัน
อื ม
ก็ผ่านแล้วผ่านไปจังซี่บ่
บ่ได้แล้ว มันมันบ่เฮ็ดให้ยาม
อื
โอ้
มันบ่ได้แล้วมันเลยเลยบ่เฮ็ดให้ยามนะก็เลยผ่านผ่านผ่านไป
ม จ้า บัดนี้มันมาออกจังบ่ได้ซื้อจังเสียดายบัดนี้
เออออกโอ้ เสียเสียดายเสียดาย
อ๋อแล้วงวดนี้น่าน่าสินสิตามบ่นี่เจ็ดศูนย์เนี่ย
พอสิตามอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าบ่บ่ตามหลายดอก
ตามพ่อเป็นสีสันบันเทิงมันบ่ค่ะ
ครับ พ่อพ่อได้ลุ้นนำเขาเพราะว่า
อืม
อืม
มัน
เพราะว่ามันออกแต่น้ำก้นแม่นบ่
คือคือ
ในในความคิด
ถ้าสมมุติว่าฝันฝันได้นี่สิซื้อแบบเต็มใจซื้อเลย แต่ว่าถ้าบ่ฝันได้คันมีคนบอกว่าผู้ผู้นั้นได้มาผู้นี้ได้มานี่สิซื้อเอาซื้อนำนะจักยี่สิบบาทนี่จังซี่นะ
อืม อื
แต่ว่าคันสมมติว่าตัวเองได้จังซี่ก็สิห้าสิบร้อยไปจังซี่นะ
ม เพราะว่าเคยเคยเคยถือโดยที่ฝันเองซื้อเองฝันเกี่ยวกับรถ
ครับ ครับ
เด็กเกี่ยวกับรถคือได้สามหมื่นสี่หมื่นก็มีแต่เลขเจ้าของ
งวด งวด งวดออกรถให้ลูกสาวนั่นถูกต่อกันสองงวดเนาะ
อืม
คือเลขเลขเลขรีโมทกุญแจน่ะ
จ้า
แล้วงวดต่อมาก็มาเป็นเลขไอ้เลขบาร์โค้ด
อื
ผักบุ้งกำละ
ม
อ๋อ
ห้าบาทครับผม
เอาไปเอามาซ้ำได้รถฟรีแม่นบ่น่ะสิน
เลขบาร์โค้ด ซื้อรถเก้าหมื่น
อืมรถมอไซค์รีโมท
ถือสองถือถือสองงวด
เอาเอาสองกำ
ถือสองงวดกับเจ็ดหมื่น
เออตั้งขายจังสี่ล่ะมันจังบ่ได้ยางแลนยาก
อื ม
ถือถือสองงวดได้เจ็ดหมื่น
จ้า
ซื้อรถเก้าหมื่น
โอ้บัดนี้แม่ลืมข้าวเด้อแม่บ่มีเงินหน่อยเด้อ
โอ
ครั้บผม
ดีให้เนาะเป็นตาออกรถดูๆคือเขาเจ้าว่าอีหลีตอนนี้เจ้าได้ดวงไปนำรถ
ดวงอยู่กับยานพาหนะ
บัดนี้ได้ไปละงวดนี้
ขอบคุณครับ
วันนี้แล้วว่าเราสิตามเจ็ดศูนย์
งวดไปซื้อมาจากตลาด
อันนี้กำจักบาทเหรอครับ
อืม
กำละห้าบาทครับ
ป๊าดกำละห้าบาทกินได้สามคาบผมตอนนี้
ตัดมันขึ้นมา
พัดเนาะ
มันขึ้นมาจั่งซี่
พัดผักบุ้ง
อืม
มาเฮากับปาดเอา ปาดเอา
อืมอืม
เอาแต่ส่วนอ่อนมัน มันยาวอยู่แต่
อ๋อ
จ้าจ้า
ปาดเอาแต่ส่วนอ่อน เอ็นไปซื้อผักบุ้งแก้วไหม
ค่ะ
ล่ำซ้ำนี่ไหมเอามา
อืม
อืม
ปลูกปลูกคือเฮาดำหน้านี่ไหม
อืม
ได้เก็บขายไปเก็บขายอยู่โรงอวน
จ้า
ตอนนั้นบ้านออกงาน เก็บเก็บขายตลอด
อ๋อตอนนี้ออกงานถาวรละ
ออกออกแล้วครับมันมันปวดนี่
อืม กดแชร์
อวนมันมีแตะหอหนักๆไหม
อืมอืมมันเป็นงานหนัก
ซึ่งซึ่งเป็นนิ้ว
อื
นิ้วน้อย
ม
ปวดเที่ยวปวดแอวยกของหนักแล้วเที่ยวปวดแอว
อืม
จ้า
ก็เลยบ่ไหวดอกโอ้หาหาเหตุแนวใหม่ก่อนดอก
จ้าเฮ็ดงานเบา
เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพ
มันมิ
มาเป็นมาเป็นอาชีพส่วนตัว
เฮาเฮางัดอวนขึ้นสายพานจั่งซี้
ๆจ้า
มีหอด แปดสิบโลเก้าสิบโลก็มี
โอ้มันทุกมื้อ
มัน
อืม
ทุกมื้อเนาะ
มันเจ็บหม้องนี้
มื้อหนึ่งหลายหลายหลายมัดหลาย
มันมันสะสม
ตักเขาตักเขาออกจากเราก็เจ็บอยู่เด้ห่างเที่ยโจม
โคน อื
ครับ
ทงเขา
ม
เดี๋ยวนี้ทุกมื้อนี่
จ้ะ
ยังรู้สึกเจ็บอยู่เสียดายอยู่เด้เสียดายเงินเดือนอยู่
อืม
อืมมันเฮ็ดจั่งใดเราต้องรักรักตัวเองแล้วเนาะ
บ้านเฮา บ้าน เฮามีมีงานเฮ็ดเงินเดือนเป็นหมื่นมันดีเท่าเด้บ้านเฮา
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับแม่น
แม่น
อันนี้ออกออกมานี่ก็ก็เสียดายอยู่อันขายของก็ยังบ่ทันได้ตั้งตัวได้
อืมต้องค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ที่แรกขายอยู่หน้าโรงงานน่ะขี่ซาเล้งไปมันค่าน้ำมันบ่ไหว
ค่ะ
<laughs>
เอ้าซาเล้งไปโรงงานนี่ไปกลับก็สิบ่ห้าสิบบาทอยู่ได้อยู่บ่
มันก็ ไป บ่บ่มันนั่นไก่มันก็มีหลายเจ้า
อืม แม่นไก่มันก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้ของแพง
มันมันมีหลายเจ้าที่ขายอยู่หั่น
จ้าจ้า
เนาะอันนี้แม่นผักหยังก่อน
ก็เลย ผักอีตู่ครับ
โอ้ผักอีตูโอ้ยมืดจักหน่อยเด้อ
อ้าวสรุปสรุปว่าอันมืดแล้วเนาะสรุปว่าน้าสินกับแฟนน้าสินว่าจะตามตัวเก่าคือเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
ตามตัวเก่าเจ็ดศูนย์เพราะว่างวดนั้นซื้อหนึ่งหนึ่งหกแล้วบ่ออกบ่ได้ตามงวดถัดมาออกเต็มเต็มเลย
เสียดายครับ
เสียดายค่ะคนนอนบ่หลับเลยแม่นบ่
งวด งวดนั้นไปเปิดบัญชีใหม่อยู่ธกสแม่เอ้ย
ค่ะ
จำได้บ่หกสองหกสองหรือสองหก
ค่ะ
นี่งวดหนึ่ง
ค่ะอย่าบอกด้วยว่าเลขหมายเลขบัญชีตัวท้าย
เลขเลขเลขท้ายบัญชีใหม่
อ
อืม
ื
แต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมอยากได้แต่เงิน
ม โอเค
<laughs> คือกู้เงินจังซี่นะ
อ่
โอเคโอเค
ไปเปิดไว้เพื่อกู้เงินจังซี่แหม
า
จ้าจ้า
ครับ
แต่ก็บ่ได้สนใจบัดนี้จังได๋จังมาออกป๊าด
อืมสิได้โชคนำแบบนี้เนาะ
เอ้ยเลขที่บ้านผมอยู่บ้านโนนศิลาอาดนะ
ค่ะ
สามหนึ่งหก
อ
ผมก็ซื้อสามหนึ่งหกงวดต่อมาหลังงวดก้อนนั่นเปิดบัญชีนั่นก็ออกหกสอง
ืม อืม
เลขบัญชีใหม่น่ะหกสองผมก็บ่ได้ซื้อ
ครับ อื
อืมเอางวดนี้มีไปเฮ็ดอีหยังแปลกๆมาบ่เลขรหัสอีหยังบ่
ม
คือบ่มี
มีแต่เลขสิตามเจ็ดศูนย์นี่แมันบ่น่ะ
บ่มีมีแต่เลขที่ตามเจ็ดศูนย์
บ่มีอันเลขเจ็ดศูนย์นี่ถามว่าได้มาจากไส
ค่ะ
อืม
ได้ซื้อซื้อซื้อทิมไว้ไปงานศพไปงานศพเพิ่นอายุเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยซื้อทิมไว้เพื่อหาเทียมัน
อืม
เพื่อเนาะ
ร้อนออก
อื
แล้วเทียมันนำกลมาอีกเนาะ
ม
ครับเดี๋ยวหาเทียเพิ่นถือเราเจ้าของบ่สิสิเสียดายน้องคน
โอ
อ๋อ
โอเคโอเคอ้าวสัมภาษณ์พ่อหอมปากหอมคอมืดลงมืดลงแล้ว
แม่นครับ อืม
เหมือนแล้ว
เอางวดนี้ก็ขอให้น้าสินโชคดีขอให้ขายของดีๆเด้อค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมตามเจ็ดศูนย์น้ำเพิ่นนะครับเด้อ
นะคะมันขายของใกล้สิเบิดแล้วนะคะ
นี่แหละหอมห้วยห้วยรบกวนจมูกอยู่เด้อเนี่ย
ปิ้งปลา
อันนี้
ปิ้งปลา
ปลายางปลายาง
ปลาเขาเอิ้นปลาหยังปลาเคี่ยนบ่
ปลารมควัน
ปลาปลาเขื่อน
ปลา
ปลา
ปล
เคลื่อนลำ
เคี่ยน
า
เปล่า
กันลำพาว
ปลาสอยปลาข้าวล่ามปลาขาวหน้า
ครับ
อืมเดี๋ยวนี้ปลาขึ้นหลาย
ปลาเขื่อนไผทำแม่น
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่
โอ้ตำมะฮงไหม
ให้แนวทางนะคะ
เนาะ ตำมะฮงใส่กันคือกันครับดูดิ
มี